ก้าเ okay. จ้บอรรมาจะเล็กน้อยนามาถุราตนาตยสะขอขมนอบน้อมของข้าพระเจ้าจมีแด่พระรัตนตัอภิวันธนาน้อมพระจอมไตอันล่ำคา,าพระพุทธาผู้โลกตั้งเป็นองค์แก้วหน่วยประถมอภิวาทกราบก้มพระธรรมซองพองใสเลิศวิไลางามงดดังสุรีแยงพื้น ผู้เป็นพื้นนาบุญล้นพระสังโฆองคเอกบรรน,นานบไหกรรมก้มกราบการขอโอกาสคุบาจารย์พระสงร์สมณินในการกล่าวอนุโมทนาคาถาในทรงกรสันพัตหารของมุนีมุนินท้าวธนรมโพชาข้าพสัมพะวะสุนทรี สารนังปานินังวานิไม่หังปีนายาตังมางขอพระสัตธรรมันอัมภัยในห่วงแห่งบงกฎคือพระโอษของพระจอมมูนีผู้เป็นที่เพิ่งของสัตว์ทั้งหลายจงกระทําใจของข้าพระเจ้าให้เอ,อบอิ่ม <c oughs> ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมี แกออกตนญาติโยมมืสุกคูสุคนที่ได้มาความจิตหอมใจกันปรารบ,บุญกุศลอันจะเป็นที่เพึงให้แกเอาเองทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าปุญญานิปาระโลกัสมิงปาติฐาหุนติปานินังบุญทั้งหลายเป็นที่เพึงของมูสัตในโลกหน้า ปัจจุบันนี้เขาก็อาศัยบุญเก่านั่นแหะมาเป็นที่พึงเห้ให้เขาได้ประสบความสุขการที่เขากระทำกุศลกุณงามความดีในปัจจุบันนี้ก็เพื่อที่จะให้บุญกุศลในปัจจุบันนี้เป็นที่พึงของเขาในโลกหน่าให้เขาประสบไปความสุขความเจริญแต่ทั้งนี้ทางนั้นกุศลธรรมเราดต่เราหนึ่งจะเกิดขึ้นได้จะมีขึ้นได้นั้นเว้นจากการคบหานักปราฏิบ,บัฑิตแล้ว ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากที่จะเหตุกุศลให้เกิดขึ้นในจิตในใจ,ในใจได้ด้วยตนเองหากเขาบาว่าสิ่งใดเป็นโทษสิ่งใดเป็นคุณเขาก็บ่สามารถที่จะละสิ่งที่เป็นโทษจะรู้ในสิ่งที่เป็นคุณได้การได้ยินได้ฟังธรรมจึงเป็นสิ่งที่สําคัญแต่ก่อนจะได้ยินได้ฟังธรรมนั่นการเข้าคบหานักปราชญ์ัณิตคบหาสมณาาพรณ์ก็เป็นเรื่องสําคัญอีกอย่างหนึ่ง พระผู้มีาพระพเจ้าได้ตัดพุทธพจน์บทหนึง่งไว้ในคุตกรนิกายชาดกอาตมาจะนยบยกขึ้นมาว่าสส่ฟังจากเล็กน้อยสามเณรพระเนจาบปีศิรวันเตพโหตสุเตนภเพปยิรูปสิสังอิติปัจชานุตาปาติ พระผู้มีพระพาเจ้าตัดว่าสัมะเนพระมะเนจาปิศีละวันเตพะหุสุเตนาปุเพปาิรูป,ประสิสังอิติปัจฉานุตตปติแปลว่าบุคคลยอมเดือดทอนใจในภายหลังว่าในการกรนถึงแมนว่าสมณพามผู้มีศีล ผู้เป็นพระหุสูตรมีอยู่เฮาบอได้เข้าไปครบไปหาเฮาบอได้เข้าไปใกล้บอได้ไปสนทนาธรรมเลยเนอยอมเดือดท่อนใจในภายหลังเดือดท่อนใจตอนใดละ่ะเมื่อตัวเองคาดเคลื่อนจากประโยชน์ทั้งหลายต้องหมกใหม่ในอบาย,ยภูมิหรือแม่นแต่ว่าตัวเองต้องประสบทุก ในปัจจุบันนี้ก็ต่างยอมเดือดท่อนใจขึ้นมาว่าสมณะกามีอยู่สมณะผู้สงบพรามผู้ทีร้อยบาปได้แล้วเป็นผู้มีศีลเป็นผู้สูตรส้ำนานในธรรมในวินยัยมีอยู่ในการก่อนแต่เฮาเนาะบ่ได้เข้าไปใกล้บ,บ่ได้ไปคบบ่ได้ไปเสพยอมเดือดเนื้อห่อนใจแบบนี้ เมื่อเขาบบได้เขาใกล้บบได้ครบ่บได้เสพสมณะพามผู้มีศีลผู้เป็นพงสุตรนั้นเขาก็ยอมบบได้ประโยชน์เมื่อบบได้ประโยชน์ก็ต้องได้เสวยแต่ผลของโทษที่ตัวเองในเหตุว้พระราผู้มีพระบ่าเจ้าเคยได้ตัดพระสูตรสุดหนึ่งไว้ในอังคุตรณนิกายทัาสกานิบาศ อตาตมาจะยิบยกมาเพียงบางส่วนที่มาวาให้เขาฟังเพื่อเข้ากับคาถานี้พระพุทธเจ้าได้ตัดกับพิกุทั้งหลายว่าพิกุทั้งหลายวิชาและวิมุตมีอาหารเมื่อวิชาและวิมุตมีอาหารจึงเกิดขึ้นได้มีได้เฮาบอกาวว่าวิชาและวิมุตินี่บมีอาหารเฮาวกาวว่ามันมีอาหารคำว่า,าอาหารหมายถึงอย่างไร คำว่า,าอาหารกับสิ่งที่นำมาสิ่งที่เหตุให้เกิดขึ้นวิชาแลวิมุติหมายถึงอยา่างหมายถึงผลญาณก็หมายถึงการบรรลุอริยผลเอิอวบาวิชาแลวิมุติปรงบอกว่าก่อนที่บุคคลจะบรรลุวิชาแลวิมุตนีนะมันต้องมีอาหารเฮากาวว่ามีอาหารบกลกาวว่าบ่มีอาหารมันต้องมีอาหารจึงเกิดขึ้นรปอง์ตรัสว่าแม้ยังรายเป็นอาหารของวิชาแลวิมุติ พี่ครทั้งหลายเขากล่าวว่าพชฌชงเจ็ดพชฌชงเจ็ดมีสติสัมพชดชงเป็นต้นนี่นะเป็นอาหารของวิชาเลวิมุตตแม่วิชาและวิมุตต์ก็ม,มีอาหารเช่นเดียวกันแม่นอย่างเราเป็นอาหารของวิชาและวิมุตต์ได้แก่สติปฐานสี่ขอัยแม่นอย่างเป็นอาหารของโพชดชงเจ็ดเพราะว่าวิมุตต์นี่มีพชฌชงเจ็เป็นอาหารพชฌชงเจ็ดก็มีอาหาร ไม่ยังเป็นอาหารของพ่อชงเจษพระองค์รตัดวสติปัฏฐานสีสติปัฏฐานสีคือกายยานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตานุปัสสนาและธรรมานุปัสสนานี่นะเป็นอาหารของพ่อชงพ่อชงเป็นพระองค์ของการตัดสหู้องค์ประกอบของบุคคลผู้ตัดสหู้นี่นะี่ต้องมีที่มาของมันไม่ยังเป็นที่มาขององค์ของการตัดสหู้พระภูมิมีพระพเจ้ากระตัว้ว่าสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสีนี่แหละเป็นต้นต่อของการตัดสู้ของบุคคลบุคคลจะตัดสู้ได้ก็ต้องมีการเจริญสติปัฏฐานสีตามลําดับพระองค์ยังตัดอีกว่าแม่สติปัฏฐานสีเฮาเก่า,กกาว,ว่ามีอาหารโบ่ก่าว,ว่าบ่มีอาหารแม่นอย่างลาเป็นอาหารของสติปัฏฐานสีได้แก่สุจริตสคํคำว่าสุจริตหมายถึงอย่างหมายถึงความประพฤติดีทางกาย ทางวาจาและทางใจสุจริตสามคือความประพฤติดีทางกายทางวาจาทางใจนี้เห็ดดีทางกายเว้าดีทางวาจาคิดดีทางใจเอิ้นว่าสุจริตสามสุจริตสามเท่านั้นที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สติปัฏฐาสี่บริบูรณ์ได้ต้องมีความสุจริตก่อนใจบกคดโกงวาจาบ่กดโกงกายบ่คดโกงก่อน พระผู้มีพระเจ้าไดตัดต่อไปว่าพิคุทั้งหลายแม่สุจริตสามเขากาวกาว,ว่ามีอาหารบบกาวว่าบ่มีอาหารแม่ยางลาเป็นอาหารของสุจริตสามพ่คุทั้งหลายเขากาวาว่าการสํารวมอินทรีย์การสํารวมอินทรีย์นี่แหละเป็นอาหารของสุจริตสามถ้าหากบุคคลบ่มีการสํารวมอินทรีย์เลยกระบอสามารถที่จะเฮดสุดจริตให้เกิดขึ้นได้ คำว่าสำรวมอินรีย์แมนยังคำว่าสำรวมอินรีย์หมายถึงการคุ้มครองป้องกันบอให้จิตของตัวเองมีอภิชาและโทมนัตบอให้มีความโลภความโกรธเกิดขึ้นเมื่อเห็นหูทางตาเอิ้นบาสำรวมตาได้ยินเสียงทางหูแล้วบุคคลสังวรสารวมบ่เหตอภิชาและโทมนัตให้เกิดขึ้นทางหูนี้นี่เอิ้น่าสำรวมหู แม่แต่สํมรวมดังสํมรวมลิ้นสํมรวมกายสํมรวมใจกระเช่นเดียวกันบรเมเวนวารับตาเอื้นวาสํารวมตาเอาอย่งมาปิดหูเอิ้นวาสํารวมหูบริเมนการที่เห็นภาพก็ตามได้ฟังเสียงก็ตามได้ดมกินก็ตามได้ลิ่มรสก็ตามได้สัมผัสทางกายหรือทำมาลมปากกดทางใจก็ตาม บุคคลบอปลอยให้อภิชชาคือความโลภและโทมนัสคือความโกรธความบอยินดีความบอพอใจเกิดขึ้นในจิตในใจของตนบุคคลนี้เอิ้นว่าสำรวมเมื่อบุคคลสำรวมจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สุจรที่สามเกิดขึ้นท่านบอสำรวมนี่คิดดีบ่ได้เรียนโยมเบ้าดีบ่เป็นเฮ็ดดีบ่ไดต้องมีการสำมรวมอมินซีพระผู้มีพระคเจ้ากได้ตตาต่อว,ว่าพี่กทั้งหลาย แม่การสํารวมอินทรีย์เฮากา,กาวาวามีอาหารบบกาวาวาบบมีอาหารแม่นยังลาะเป็นอาหารของการสํารวมอินทรีย์พิกคูทั้งหลายเฮากาวาวาสติสัมปะชัญญะควรเป็นผู้มีสติมีสัมปะชัญญะนั่นแหละเป็นอาหารของการสํารวมอินทรีย์คําว่าสติเป็นซื่อของการละลึกได้ละลึกซึ่งทำในปัจจุบันได้ในอดีตได้ได คำว่าสัมปะชัญญะเป็นซื้อของการหู้โตทั่วพ้อมนั่นหมายถึงปัญญาสติและปัญญานี่แหละเอิ่นว่าสติสัมปะชัญญะเมื่อสติและสัมปะชัญญะเกิดขึ้นบุคคลยอมสำรวมอินทรีย์ได้พระ์ออได้ตรัสว่าสติสัมปะชัญญะเป็นอาหารของการสำรวมอินทรีย์พระ์ออได้ตรัสต่อว่าพี่กทั้งหลายแม่แต่สติสัมปะชัญญะเฮาก็กาวว่ามีอาหาร แม้อย่างละสือวาเป็นอาหารของสติสัมปชัญญะพิกโคทั้งหลายเฮากาวาโยนิโสมนสิการโยนิโสมนสิการหมายถึงอย่างหมายถาึงการใส่ใจให้แนบคายในธรรมนั้นนั้นใส่ใจให้แนบคายในอารมณ์นั้นนั้นใส่ใจโดยดีการใส่ใจโดยดีจึงเป็นเหตุใกล้ของกุศลทั้งหลายเป็นเหตุให้สติสัมปชัญญะเกิดขึ้นแบบนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าแม้แต่สติสัมปชัญญกะก็มีนี่แหละโยนิโสมนัสิการนี่แหละเป็นอาหารและโยนิโสมนัสิการก็มีอาหารอาหารของโยนิโสมนัสิกาปไม่ยัางคือความเป็นผู้มีศรัทธาขันบบมีศรัทธาโยนิโสมนัสิการบาได้พระพุทธเจ้าบอกมาศรัทธาต้องเกิดขึ้นก่อนเมื่อศรัทธาเกิดขึ้นแล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ตัวเองนี่มนานัสิการในธรรมทั้งหลายได้เมื่อบ่มีศรัทธาเขากับป้อยจิตป้อยใจของตนให้เลินเล่อ บอมีโยนิโสมนัสิการบ่มีสติสัมปชัญญะเป็นต้นดอกศรัทธาต้องเกิดขึ้นก่อนพะองค์ยังตาต่อไปว่าแม่ศรัทธาเขาเก่กา,ววามีอาหารบอกาวว่าบ่มีอาหารแม่อย่างไรเป็นอาหารของศรัทธาพี่คู่ทั้งหลายเขากาวว่าการได้ยินได้ฟังพระสัตธรรมการได้ยินได้ฟังธรรมนี่จะเป็นอาหารของศรัทธาเป็นบ่อนโยครูแก่นบ่นได้ยินได้ฟัง พระสัทธรรมนี่จะเหตุสัทธาเกิดขึ้นนี่เป็นไปได้ยากเมื่อสัทธาบ่เกิดขึ้นทาละอื่นกะแล้วเลยกุศลทั้งหลายละอื่นมันก็บม่มีสัทธาจึงเกิดขึ้นได้เพราะการฟังธรรมการได้ยินได้ฟังธรรมจึงเป็นเรื่องที่สําคัญที่สุดในการจะเหตุกุศลละธรรมทั้งหลายละอื่นให้เกิดขึ้นบ่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนาบ่ว่าจะเป็นการประกอบกุศลคุณงามความดีย่างใดย่างหนึ่งจะมีได้ก็ต้องอาศัย อาศัยการมีศรัทธาแต่การมีศรัทธาก็ต้องฟังธรรมก่อนอยต้องฟังธรรมให้หู้ก่อนพระราผูมีพระพาคเจ้าตรัสอีกว่าพี่คุูทั้งหลายแม่แต่การได้ยินได้ฟังธรรมเฮากรา,กาวาว่ามีอาหารเฮาบ่ก่าวว่าบ่มีอาหารแม่อย่างเราเป็นอาหารของการได้ยินได้ฟังธรรมพี่ขุูทั้งหลายเฮากราวว่าการคบสัตว์บุรุษการคบนักปราชญ์บัณฑิตเฮากลราวว่าเป็นอาหารของการได้ยินได้ฟังพระสัทธรรม ถ้าหากบ่เข้าไปคบบัณฑิตนักปราชญ์น่นยนิยมเมื่อบอ่คบบัณฑิตนักปากราชญ์กบสามารถจะได้ยินได้ฟังธทรมดอกต้องเข้าไปคบนักปราชญ์บัณฑิตไปคบสม,มณะพาราหมณ์ผู้มีศีลผู้เป็นพระมูสูตนั่นแหละจึงจะเหดให้ได้ยินได้ฟังรมเนาะพระองค์เลยตัด่าภพี่คทั้งหลายเปรียยเสมือนกับแม่นม้นมมหาสมุทรฝนตกลงในทีเนินและทีตามไรลลงไปสู่ ซอกเขาซอกเขาไหลไปสู่ลำธารลำธาไรไหลไปสู่หนองหนองไหลไปสู่บึงบึงไหลไปสู่แม่น้ำน้อยแม่น้ำน้อยไหลไปสู่แม่น้ำใหญ่แม่น,มน้ำใหญ่เฮ็ดมหาสมุทรไหบริบูรณ์มหาสมุทรจะบริบูรณ์ได้เริ่มต้นต้องมีฝนถ้าบบมีฝนทะเลแห้ง่น,น,น,นว่าบว่าแต่แม่น้ำน้อยน้ำใหญ่ด้อแม่แต่ทะเลก็แห้งฝนจึงเป็นเป็นต้นเข้าของการเฮ็ดให้ ทะเลมหาสมุทรนั่นบริบูรณ์ชั้นไหก็ชั้นนั้นพี่คุทั้งหลายการคบสัตบุรุษที่บริบูรณ์ยอมเฮ็ดให้การได้ยินได้ฟังธรรมบริบูรณ์การได้ยินได้ฟังธรรมบริบูรณ์ยอมเพ็ดให้ความเป็นผู้มีศรัทธาบริบูรณ์เมื่อมีศรัทธาบริบูรณ์จึงเปลี่ยนเหตุให้มีโยนิโสมนสิการเฮ็ดโยนิโ,นโนสมนสิการให้บริบูรณ์โยนิโสมนสิการที่บริบูรณ์ยอมเฮ็ดให้สติสัมปะชัญญะบริบูรณ์ สติสัมปัญญะบริบูรณ์ย่อมเพ็ยให้การสำรวมอินทรีย์บริบูรณ์การสำรวมอินทรีย์ที่บริบูรณ์แล้วย่อมเพ็ดให้สุจริต3บริบูรณ์สุจริตาบริบูรณ์ย่อมเฮ็ดให้สติประฐาน4ีบริบูรณ์สติประฐาน4ีบริบูรณ์ย่อมเพ็ดให้โพชฌงค์7บริบูรณ์โพชฌงค์7ที่บริบูรณ์ย่อมเพ็ดวิชาและวิมุติให้บริบูรณ์ภิขูทั้งหลายวิชาและวิมุติคือการหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งหลายนี่นะ มันจะบริบุญได้กับด้วยอาการแบบนี้แหละต้นเข้าทีแรกแม่นอย่างไรต้นเข้าทีแรกก็คือการคบสัตบุรุษก่อนเมื่อได้เข้าไปคบสัตบุรุษคบนักปราชญ์บัณฑิตแล้วเพิ่นก็สแสดงทาอันงามในเบื้องต้นทกากลางและที่สุดให้เฮาฟังเมื่อได้ยินได้ฟังทมและศรัทธาภาสาถะมันเกิดขึ้นเมื่อมีศรัทธาแล้วก็ยอมใส้ใจโดยเยบคายในธรรมนั้น,น,นเมื่อมีการใส้ใจโดยเยบคายแล้ว สติสัมปชัญญะกะจะมีบริบุรขึ้นเกิดขึ้นเมื่อมีสติสัมปชัญญะอยู่เรื่อยๆการสำรวมอินทรีย์จะมีได้การสำรวมตาหูดังลิ้นกายใจบปบ่อยให้ความโลภความกดความลงเกิดขึ้นมันก็มีได้เมื่อบุคคลสำรวมดีเล้วความคิดซัวก็บ,บ่มีเป็นบ่การเว่าซัวก็บ,บ่มีการกระทำทางกายซัวก็บ,บ่มีเพิ่นเลยบอกว่าสุดจริต3าบริบูรณ์เมื่อสุดจริต3าบริบูรณ์เว้นจากการ เฮ็ดสัวเบ้าสัวคิดสัวแล้วมีแต่เฮ็ดดีเบ้าดีคิดดีสติปัฏฐานมันก็บ,บริบูบุ์การเจริญสติกายานุปัสนาเวทนานุปัสนาเป็นต้นมังก็บ,บริบูบุ์เมื่อเจริญสติปัฏฐานทั้ง4ีนี้ข้อใดข้อหนึ่งให้บริบูบุ์แล้วพชฌชงค์7สติสัมพชฌงชงวิทยาสัมพชฌงชงธรรมวิทยาสัมพชฌงช์เป็นต้นมันก็บ,บิบูีบุโพชฌงชงเป็นองค์ของการตัดสู้ เมื่อองค์ของการตัดส่หุบริบูรณ์บุคคลกัยอมกรจัดอาสวากิเลสทั้งหลายแทงตลอดพระสัตธรรม,มบรรลุวิชาและวิมุตได้วิชาและวิมุตจึงเกิดขึ้นได้มีได้ความพ้นทุกเกิดขึ้นได้มีได้เพราะการครบสัตบุรุษก่อนเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ในคุณกานิการชาดกแบบนี้ว่าสะมะเนพระมะเนจาปิศีลวันเตพระหุสุเตนปุเพ บาิรุปปสิทธสังอิติปัจฉานุตปตปติบุคคลเมื่อสมณะพราหมทั้งหลายผู้มีศีลผู้เป็นพระหูสูตรผู้ทรงศีลทรงธรรมมีอยู่แต่ว่าตัวเองบอ่ได้เข้าไปเสพไปพบยอมตามเดือดเนื้อห้อนใจในภายหลังว่าโอ้ในการก่อนเนาะสมณะพราหม์ผู้มีศีลผู้เป็นพระหูสูตรมมีอยู่เขาบ่ให้เข้าไปใกล้เนาะเมื่อเขาบ่ได้เข้าไปใกล้เขาเลยบ่ได้ฟังธรรม เมื่อบ่ได้ฟังธรรมเลยบอมีศรัทธาบ่มีศรัทธากับบอมีสติสัมปชัญญะบ่มีเย่นโยนิโสมนสิการเมื่อบ่มีโยนิโสมนสิการสติสัมปชัญญะกับบมีสติสัมปชัญญะบ่มีอินทรีย์กับโบได้สำรวมเมื่อบ่ได้สำรวมอินทรีย์แน่นอนทุจริตยอมเกิดขึ้นเมื่อทุจริตเกิดขึ้นกับเป็นเหตุเป็นปัจจัยใหงบุคคลบ่สามารถที่จะแทงตลอดวิชาแลิมุติได้ต้องประกอบอกุศล หลายประการเมื่อประกอบอกุกลหรายประการก็ย่อมต้องประสบทุกเมื่อประสบทุกก็ต้องเดือดเนือดฮ้อนใจแบบนี้ในทางตรงกันข้าดมันบ่ถ้าหาเข้าไปครบนักปราดบัณฑิตครบสัตว์บรุษการได้ยินได้ฟังธรรมได้ยินได้ฟังธรรมแล้วก็มีศรัทธามีศรัทธาแล้วก็มีโยนิโสมีโยนิโสแล้วก็สติสัมปชัญญะเกิดขึ้นสติสัมปชัญญะเกิดขึ้นการสำรวมอินทรีย์ก็มีเมื่อมีการสำรวมอินทรีย์สุจริตามก็บริบูณ์ สุจริตสามบริบูรณ์แล้วสติปัฏฐานกับบริบูรณ์เมื่อสติปัฏฐานบริบูรณ์พุทธชงกับบริบูรณ์พุทธชงบริบูรณ์แล้วยอมบรรลุวิชาเลยิม,มดความหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายก็มีได้ด้วยประการดังกล่าวันนี้เพราะฉะนั้นการครบนักปราบัณฑิตจึงสําคัญเมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วว่าโอ้บอลหน,นีเนาะบอลหันเนาะมีนักปรามีบัณฑิตมีสมณะพราหมณ์ผู้มีศีลผู้เป็นพระมุสูตอาศัยอยู่เนาะควรที่เขาจะเฝ้าเข้าไปใกล้ เฝ้าเขาไปคบฝ้าเขาไปหาไปสอบสวนทนทมสิ่งที่เป็นประโยชน์บ่เป็นประโยชน์เข้าไปนั่งใกล้ไปอุปถัมภ์ตัวเลยและเข้าไปนั่งใกล้เพื่อฟังธรรมเป็นอย่างยิ่งเลยเนาะมื่อนี้เขากถือว่าได้ประกอบกุศลคุณงามความดีหลายอย่างหลายประการเป็นอย่างจึงสามารถเฮ็ดคุณงามความดีได้ย้อนเฮาได้ยินได้ฟังมาว่าการเฮ็ดแบบนี้และแบบนี้เป็นกุศลคุณงามความดีการได้ยินได้ฟังนั้นมาจากใส่ละมาจากการ ได้คบนกปรา์บัณฑิตได้ครบสมณะฟณงผู้มีศีลเป็นพหูสุดนันเนาะอันนี้ก็เป็นอน,นิสงส์ทีเฮาได้มาจากการเขาร้าไปครบไปเสพนักปรา์บัณฑิตได้ยินได้ฟังธรรมของผูนนศรัทธาเกิดขึ้นแล้วประกอบกุศลคุณงามความดีได้อนเนกประการเมื่อประกอบกุศลคุณงามความดีได้อนเนกประการแน่นอนเฮาจะต้องได้มาซึ่งมนุษยสมบัติสวรรคสมบัติและนิพพานสมบัติในที่สุดอาตมาภาพในานามตัวแทนของพระสงฆ์ก็ขออนุโมทนาซึ่งสมยินดีนำ ในกุศลและเจตนาของทุกคนทุก่านขอให้บุญกุศลที่เกิดขึ้นในจิตในใจของทุกคนทุก่านจงเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายประสบพบเจอในความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยถ้าปรารถนาจริงนึงประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไดธรรมแล้วก็ขอให้ความปรารถนาของทุกคนทุกทานจงสำเร็จจงสำเร็จโดยทั่วกันทุกทานทุกคนเทอ